<laughs> ใส่เองเนี่ยเองเลยนี่
ปลาแบบเก่าอีกแล้ว
นี่ วาย
อืมก็เลย โอ้
ป้าทุกคน
ปลาบู นี่นะ
อืม
ถึงมองสิบแปดแล้วนี่
อันนี้
บ่มองหาเส้น
อ๋อ
มห้าเซ
ปลาบูใหญ่ไซส์ประมาณเกือบสองโลเลยนะ โอ้ขาดขนาดเลย อ่ะทักทายสบายดียังไม่เช้าทุกคน มื้อนี้อีกเส้นเก่าเส้นเดิมนะจะพาทุกคนไปยามมองแต่เช้าๆในท่ามกลางสายหมอก เดี๋ยวมื้อนี้นี่พิเศษหน่อยนึง นี่ คือน้องฟ้าน้องลีนฟ้าสาวลาวไป
เดี๋ยวทุกคน
ไปนำเนาะ ไป
ไปอยากมอง
ถือเมื่อวานนี้ค่อยได้ไปใส่หมองไว้อยู่พุ่นแหละสายน้ำเทิน แต่ตอนค่ำๆในช่วงเช้าๆก็สิพากันไปยามมองทุกคนเลยมาเบิ่งนำกันว่าสิหมานบ่เนาะ เพราะว่าเขาใส่ไว้ประมาณ สองสาม ต่อนี่แหละมาลุ้นนำกัน ก็คือมื้อนี้พิเศษนะก็คือ มีผู้หญิงไปน้ำมาซั่นได้มื้อนี้ บ่เคยไปจักเทื่อได้ไปครั้งแรกว่าซั่นเด้จักลอยน้ำเป็นกับบ่ฮู้นะ <laughs> ไปเบิ่งนำกันทุกคน นี่ อันนี้อันไปครั้งแรกมันบ่
ไปครั้งแรกทุกคน บ่เคยไปอยากมองจักเทื่อใด
ลอยน้ำเป็นอยู่บ่
ลอยเป็นแล้วเนาะลูกแม่น้ำสั่น
ลูกแม่น้ำซานว่าซั่นเด้ มามาลองเบิ่งมื้อนี้หั่นมันเดือตกตกน้ำมันสิเอาบ่ทันดอก
<laughs> บ่ตกแน่นอน เพราะว่าเราสิบ่ตกค่ะ
<laughs> มาทุกคนเลยไปเบิ่งนำกันนะมื้อนี้ เดี๋ยวได้กาแฟเช้าๆ คือมื้อนี้นี่หมอกหนาเป็นพิเศษนะนี่ นี่หมอกหนาเป็นพิเศษเลยมื้อนี้ จนแน่บ่เห็นแม่น้ำเด้ความจริงหันแม่น้ำหันอยู่ด้านลุ่มหัน แต่ว่าหมอกมันหนาก็เลยเฮ็ดให้ เบิ่งเป็นคือทะเลหมอกอย่างมื้อเช้า
มาดูทะเล อึบอึบ อึบ เฮาลำคอบนะทุกคน
ฮะ
ลำนั้นบ่
แม่ ไฟไหม้มันนะ
ไฟไหม้ <laughs> เฮ็ดได้ไฟไหม้
กลางละมองกลางคืนด้วย
ล้างมองกลางคืนดังไฟใส่เหือ ทำการสระน้ำเหือก่อนทุกคน
เข้ามาตามเล่มนี้เลย
อึบ
ปล่อยเลย
อึบอึบ สิมาตกน้ำตอนนี้บ่ได้เด้
น้ำอุ่นอยู่กับเช้า
เอ้ย
อะไร
ขึ้นแล้วนะ สระก่อนวะ บ่าวตันเพิ่นสระน้ำเหือแล้วเด้อทุกคน
มา
นี่คือคนพายเรือนะคะ แอคพายเรือ
พายเรือเป็นติ
พายเรือเป็น
โอ้ธรรมดาเนาะพายเรือก็เป็น
พายเป็นแต่ทางหน้าพายทางนี้บ่เป็น
เอ๊ะ อิหยังพายนั่นใด
แม่น เอาพายกวักหน้าเอาเอ้ย
อ๋อนายท้ายระบบเป็น
นายท้ายบ่เป็นเป็นแต่นายหัว
<laughs> เนื้อเลย ปกติอันต้องการนายท้ายได้เวลาเร่งมองนะ
แม่นวะเออขอโทษด้วยเป็นแต่นายหัว
เป็นได้แต่ในหัว มาตอนเช้าๆแล้วนี่ก็พูดแล้วนี่
นี่ ป้าบ่เห็นหยังเลย
ไอ้น้ำไอ้หมอกนี่งามงามนะ
นี่ทุกคน จนบ่เห็นหยังเลยเนาะ คันคนลึงแล้วจึงรู้ทาง เพราะมันเต็มแต่หมอกหั้นนะ มาทุกมื้อตินี่ค่ะ
มาทุกมื้อ
สมพอรู้เส้นทาง
สบายแล้วนี่หากินอยู่บ้านในลงท่าน้ำแล้วพายกันถึงนี่ก็หาอยู่หากินได้แล้ว
<laughs>
หากินง่าย
ว้าว นี่ทุกคนใกล้สิฮอดแล้ว บ่อนที่เราจะยามมองกัน
นี่คือลักทางหน้าเลย
นี่เราข้างหน้านี่หวะ
แมน
นี
แม่นอันกับ่หางจักรกับเจ้าพันไปแล้วก็
อยู่หลักนี้เลยทุกคนที่ใส่ไว้เนาะ
นี่อย่างนี้เนาะ
อู้ยังอยู่ยัง <laughs> เฮือจักเกี้ยวนี่บ่เดียวได้นี่เนาะ
โอ้ แมน
เอา
อ๋อโถ
<laughs> ใส่เองเนี่ยเองได้นี่ อืม ไปอย่ามองกัน
เอาฟูมาให้ได้
มื้อนี้เอาทางคูเอาทางกระต้ามาเพิ่นว่าสิได้หลายเลยเต็มคุหนึ่งกับกระต้าหนึ่งค่ะนะ
บ่กูสิมอง
<laughs> ครูใส่หมองเหรอ
<laughs> ไม่ปลา
<laughs> อุ้ยตาย
เด้อ
ใส่เลย
อ่ะมาเบิ่งนำกันทุกคน มานป่าบ่เนาะโอ้มาแล้วเด้นี่ตัวนึงนี่ นี่
ว้าว
อ่า มาแล้ว
ได้ตั้งว่าตัวหนึ่ง
<laughs> ตัวแรก
ตัวแรกแหกหมานในวันนี้ บ่ได้พายเรือเข้าวะ ลอกไปเลย
นี่
โอ้ ได้ตัวหนึ่งแล้วเบาตันเลย
ปลากระจายทุกคน
อ่ะ
คือปลาข้าวซ่าใช่ไหมปลาขาวเอิญ
ปักสันเอิญปลาขาว
ปลาขาว แต่ละบอนเอิญปลาบ่คือกัน
เป็นทางผู้พายแล้วก็เป็นผู้ยามพร้อมทุกคน เราก็เคยนั่งเบิ่งเนาะลุ้นปลาเสียเอาได้
จักสิหมานบ่เนาะมัน
เออมานมานปลาตาบอดมาติดมอง
ตาดีก็ได้มานี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เด้ๆๆมาอีกแล้วทุกคน
นี่
อีกตัวหนึ่ง
ที่ ปลาแบบเก่าอีกแล้ว
นี่ วาย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ปลาขาวทุกคน พอดีปิ้งเลยนี่เนาะ
แม่น
นี่ทุกคน สองตัวแล้วนะ
นี่ มาเรื่อยๆนี่มาอีกแล้ว
นี่ติดอีกแล้วทุกคน
อันนี้บ่แม่นปลาข้าวทรายได้ออันนี้นะ
อ้าวปลายังล่ะ
บ่แน่ใจรู้สึกว่าคล้ายๆปลาปากแม่นบ่แต่บ่แม่นปลาปากครับ
ปลาป้า เออ ปลาปากไหม
นี่ บ้านทุกคนเอิ้นปลาหยังปลาตัวนี้
ปลายังบุฟ้ากะเดาไปซื่อๆเนาะ
คล้ายๆปลาปากแหละ อยู่ไทยเขาเอิ้นปลาหยังวะปลาปากนี่
ฮึบ่ฮู้
ปลาตะเพียนเนาะ
ปลาตะเพียนเออแม่นละ
เออปลาตะเพียน
คล้ายๆปลาตะเพียนนะ แต่มันตัวเล็ก วิธีอันอยากมองก็ง่ายเลยทุกคน ดึงมองเข้านี่เลย
เฮ็ดแบบนี้เวลาเร่งสิง่าย
เวลาเล่นง่ายปะ
เก็บหัวมันสิยุ่งขึ้นไปผู้เดียวฟ้าลมมันเร่งบ่ได้เก็บหัว
โอ้
อันนี้อันนี้สบายลมก็เฮ็ดได้นี่
นำมาอีกแล้ว
โอ้อันนี้ปลาแกงบ่แม่นปลาปิ้ง
ปลาเก่ง <laughs> มาทุกคนเอิ้นป่าอย่างอันนี้นะ
ปิ้งบ่ได้ปลาแต่แกงอย่างเดียว
อยู่พี่เขาเอิ้นปลาเก่งเนาะแต่ละบ่อนก็คือเอิ้นบ่ค่อยคือกันปานใด ชื่อมันนะ โอ้ยังดิ้นอยู่ ยังบ่แม่นปลาตายทุกคน ยังปลาเป็นๆเลย ปลาเก๋งเพิ่นว่า เอามาอีกแล้ว <coughs> สาวมาทุกคน ตัวนี้มองจากเส้นบ่
สี่เซน
มองสี่เส้นนั่นได้อีกแล้วเห็นบ่
อันนี้มันปลา นกเขาอันนี้
ว่าแล้วทุกคนมีหลายชื่อมาแล้ว
<laughs>
เรียนมาเลยอันชื่อนี่ค่ะ
ปลานกเขาแม่นกเฮา
ปลานกเขา
นี่
เอาลากมาอีกแล้ว เจออยู่บ่เนาะ ปลาตัวใหญ่ๆนี่
ตัวใหญ่บ่ได้แล้วมองอันนี้
มองนี่ปะตัวใหญ่บ่ได้บ่
นี่นี่ขาวๆเบิ่นๆอยู่พุ่นนี่
นั่นนั่น ทุกคนเร็วเร็ว
นี่คือปลา
ปลายังเนี่ย
หมูอันนี้
ปลาหมู
หมูอยู่ในน้ำ
หมูอยู่ในน้ำ
ปลาหมูอยู่ในน้ำ
<laughs> ว่าแหละฟ้าว่าอะไรมันมันซื้อป่ามาเริ่มแปลกๆมาเลยได้ทุกคน ถือว่ามองตัวนี้ก็ถูกอยู่เลยทุกคน
ยังบ่ได้หลายแล้วนี่มือได้หลายพี่โอ้ขาวโพดนี่
นั่น
นี่กับปลานกเขาอีกแล้วนี่
ปลานกเขา เอ้า มื้อนี้เราสิมาเรียนชื่อปลากันเด้อทุกคน
เออ อยู่เมืองลาวเขาเอิ้นปลานกเขาอันนี้
<laughs> ปลานกเขา คันให้ฟ้าเอาปลาออกนี่
นี่ ปลานกเขาดิหางแดงๆ
หางแดงๆจะเป็นปลานกเขา
เป็นจ้ำหางหน่อยนึง
เราบ่รู้ บ่รู้เรื่องปลานะ
นี่มาอีกแล้ว
<laughs> นั่นนั่น
นี่คือปลายังอันนี้ปลาหมูอีกแล้ว
หมู
หมูอยู่น้ำ
ผู้ใดเริ่มหลายเลยทุกคนเนี่ย เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เริ่มสิได้หลายๆตัวแล้ว อันนี้ขี้เหงื่อเด้อ
ปลาผู้เป็นนั่น
<laughs> นั่น ได้อีกแล้ว <laughs> โอ้คือได้หลายแต่ว่า <laughs> ทุกคน มื้อนี้คือเราได้ปลา เกือบเต็มกระต้านึง
แม่นมองตอนมองทำอิฐ
มองทำอิฐอันนี้นะ
อันอย่างอีกสองสามตอนอยู่ลุ่ม
ยังเหลืออีกสองสามตอนนะจ๊ะ อันนี้ โอ้ พอปิ้งนะนี่ เป็นตาเอาไปปิ้งฮ้อนๆทุกคนทาใส่เกลือเนาะเสียบ ใส่มองอย่างคือได้ปลาใหญ่
มองสิบหกวันลงกาโอ้ถึกป่ามองสิบแปดนี่ผมเป็นน้อยแล้วเด้
โอ้แล้ว ปั้นเขามาดินแล้วสัตว์ เขาบ่ได้ละ
อืม
เป็นอะไรเลย
มองอยู่
ค่ะ
เออ
ถึกป่าละ
เออ
อ๋อเถอะ
ปั้นเฮาป่าน้อยๆหรือว่าปั้นเฮาหึ่งหืนนั่นนี่
โอ้ปลากินแลบอ่ะ
อืม
ทางนี้ยืดเลยทุกคน
เลยเฮงริ้วกับมันทางจัก
โอ้โหเด้
เอาเข้าไปเบิ่งเขาอยากเห็นนะ ปลาบุฟเฟ่
<laughs> อยากเห็นปลาเด้
ได้บ่
ปลาน้อยน้องน้อย ปลาเกล็ดแรก
ได้เอบ่
นี่ตัวเดียวแหละ
ไม่ปลาบูเด้เยอะ
โอ้
ก็เลยโอ้
ปลาทุกคน
ปลาบู นี่นะ
อืม
ถึงมองสิบแปดแล้วนี่
อันนี้
บ่มองหาเส้น
โอ้
มอห้าเซนปลาบูตัวบักใหญ่ทุกคน อันนี้แล้วปลาเกล็ดแลบบ่บ่รู้ว่าเอิ้นปลาหยังเนาะ
เบิร์ดคอยจับปลาบูมาเลย พี่ทวน ปลาบูใหญ่ไซส์ประมาณเกือบสองโลเลยนะ โอ้ขาดขนาดเลย big size นะ บุเห็นโดนแล้วเนาะอันนี้เนาะ ยังมันได้เยอะปลาเกล็ดแลบนะ
อันนี้แหละ
เออ
มือหันฮู้จัก
ว้าว
โอ้
ตัวใหญ่มาก
โอ้เมื่อวานเขามีอันนี้ตักสิได้แท้ปลาในนะ
เนาะ
ประมาณหกเจ็ดโลแหละ เอามองสิบสี่รัดแล้วหลูกกาอ้อมมาทึกมองสิบสี่เลยบ่อยู่
ถึกอยู่กันเลย
นี่นะ
ว่า
ไปต่อ นี่ทุกคน มาอีกบอนหนึ่งเนาะ
มาแล้ว
มาแล้ว
นี่ ของน้อยคือกัน
มองน้อยตัวนี้นะ สองโต